สวัสดีครับวันนี้อยู่กับทินกร ชาแนลนะครับผม พาพี่น้องไปเอาบุญน้ำกันนะครับ ตาแดงพี่น้องเอ้ยแม่เขาตาแต่แต่มื่น ไปลำโยนอุดร อำเภอหนองหานพุ่นนะเขาตาปั๊บเดียวโดดสองมือแล้วท่านออกมัน มันกับว่าขัดเด้พี่น้องแต่ว่ามันหังออก อาการเจ็บๆนิดนึงนะครับผม โควิดก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยลำบากหลาย ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าขอนแก่นนี่ห้ามเล่นทุกอำเภอเลยดิ ทั่วจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับห้ามมีการจัดงานตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบแปดประสาน จะเป็นเพจปลอมเพจจริง แล้วการนั้นนิดเพจหนึ่งก็ว่า รถทีมงานไปความอีกรอบสองพอนะ เป็นบ้าอย่างเนาะเจ้ากระแสข่าวอย่างไปทั่วทิพย์ทั่วแดน แล้วรอบแรกกับว่าท่านได้เศร้าอยู่ข่อยก็ได้จะมารอบสองอีกเหรอ ไอ้พวกอันลงข่าวลงอย่างก็ได้เจ้า เจ้าอยากสร้างกระแสอีหยังอยากดังอีหยังเนาะเฮ็ด
สร้างกระแสอ่า
เอาภาพเก่า
เฮ็ดตามความจริงเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้อง เมื่อวานนี่มัน มีคนนั่นส่ง ไม่เบิง ตามแม่มตัวเลยกระซ้ำ นะครับผม <laughs> บอกบ่มวนแต่บางหนึ่ง <laughs> ศูนย์ตัวหนูบัตรเหตุผู้ใดอยากเกิดดูเนาะมันว่าพี่น้องเนาะ อ่ะนะครับผมมื้อนี้ ทีมงาน แสงทองฟินแลนด์ครับผม ทินกร ชาแนลพาพี่น้องไปเอาบุญน้ำกันพี่น้องสาธุเอาบุญน้ำกันมื้อนี้ เรามากับแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะ
ช่างน้อยพาเพลิน
สวัสดีครับ
สายบุญพี่น้องสายบุญมื้อนี้ครับผม
ครับผม
แล้วก็พ่อลุง
ครับผมสวัสดีครับ
หนุ่ม หนุ่มอุบลคนโก้นะครับ
ครับหนุ่มบนครับยังบ่ทันได้เปิดอยู่พ่อเอาโทรศัพท์
ตอนนี้รอโทรศัพท์อยู่ตอนนี้รอโทรศัพท์
ว่าสิได้มือใดผมก็ เที่ยวแต่ด่ากันกันเลยบ่ได้
เอานะครับพี่น้องรอพี่ใด ติดตามว่ามื้อนี้เขาจะไปจังใดอะไรยังไงไปหม่องใด แล้วก็เขาจะไปมอบอีหยังเฮ็ดอันไหนเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับผม มื้อนี้ คลิปแบบ บ่เลี้ยวมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับผมแล้วก็อาจสิผ่านช่องแม่ต้อยช่องช่างน้อยนะพี่น้อง
ค่ะ
ช่างน้อยพาเพลินนะครับผมตอนนี้ผ่านเกณฑ์แล้วนะครับผม
ครับขอบคุณเอฟซี
ตอนนี้รอเวลา
ขอบคุณ เอฟ ซี พี่หนิงนะครับเด้อเดี๋ยวคอย กดติดตามกำลังใจให้สร้างหน่อยภาพเพื่อนจน
ติดตาม
อ่า
ครบหนึ่งพัน sub ครับผม
พันกว่าแล้ว
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพันกว่าแล้วพี่น้องมื้อนี้โอ้ดีใจหลายครับ
รอรอ รอเวลาแบบนี้ครับ
รอเวลาครับผมวันนี้ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
อ่าพี่น้องรอติดตามครับผม มาถึงแล้วนะครับพี่น้องตอนนี้ยังไม่ทันออกไปโรงเรียนนะครับ ห้องทองก่อน <laughs> สั่งหน่อย
อย่ามาเด้อพี่น้องเด้อน้องจีนพี่น้องแซ่บแซ่บ น้องจีนน้องจีน
นะครับ มาถึงแล้วนะครับ มีคนมาต้อนรับพี่น้อง จักหน่อยนะครับผมตอนนี้รอไอติมนะครับแล้วก็สิออกไป ไปนะครับผมวันนี้อันนี้เพิ่นเอามาให้กินก่อนนะครับ แบบนัวเลย
เสิร์ฟเสิร์ฟก่อนเสิร์ฟ
เซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะครับ พอลงมากินนมเสียนมาดิ
ครับสวัสดีครับกินขนมครับกินขนมครับ ผมบ่เคยกิน
<laughs> บ่เคยกินขนมเส้นแล้วว่ะ แม่ต้อยเข้าห้องน้ำนะครับ ก่อนที่เราจะออกไปโรงเรียนนะครับ กินก่อนนะครับ ชิมก่อนชิมก่อนนะครับผมแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บอีหลี น่ากินมากนะครับ เดี๋ยวรอไอติม ตอนนี้ไอติม ประมาณยี่สิบนาทีก็ถึงนะครับแล้วก็ เราจะออกไปโรงเรียนเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศที่โรงเรียนนะครับ เด็กๆกินข้าวแล้วนะครับผมตอนนี้ กำลังรับประทานอาหารนะครับ เด็กๆก็รับประทานอาหารอยู่นะครับแล้วก็จะมารับมอบอ่า ของกันแล้วก็เป็นไอติมนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นไอติม ติมมาแล้วนะครับ สาธุบุญน้ำกันพี่น้องนะครับผม ดูเด็ก
นี้มีผู้ใหญ่ใจดี เอาไอติมมาแจกเด็กๆนะคะลูกมามาให้เด็กๆได้กินนะคะ อ่าใครกินหมดก่อนได้กินไอติมก่อนเลยไหนใครอยากกินไอติมยกมือ
เด็กน่ารัก
ได้กินค่ะได้กินค่ะรีบกินให้หมดลูกเดี๋ยวเราไปกินไอติมค่ะข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรากินไอติมนะคะ
เด็กน่ารักนะครับ
ใครกินหมดก่อนไปขอไอติมก่อนได้เลย บิลีฟทำไมหนูเล่นล่ะลูก
เด็กเยอะอยู่นะพี่น้องเด็กหลายอยู่เด้เด็กหน่อยหลายอยู่นะครับ
ซองมันกันนะ
<laughs> ไอ้ต่อยมาซ้อมมึงเด็กหน่อย
เอา ซองมันเล็กหน่อยอ่ะ
เออตอนนี้เด็กรับประทานอาหารอยู่แล้วก็รับมอบไอติมนู่นนะครับ
ใครหมดแล้วมีไหมคะ ใครหมดแล้วมีไหมคะ หมดแล้ว
ดูบรรยากาศนะครับผมเก็บบรรยากาศในพี่ให้น้องนะครับผม
อ่า ครูหมดแล้วครูเอาข้าวอีกไหม
เริ่มแจกไอติมแล้วนะครับตอนนี้เด็กๆต่อแถว ฮะ ตักเลย <laughs> ตักเลย ไปต่อแถวเร็วไปต่อแถวเร็ว บรรยากาศ อบอุ่นนะครับผมเด็กหน่อยก็เป็นตาฮักนะครับผมพี่น้องนะครับผมชาวบ้านก็ให้มากินรับประทานด้วยนะครับ เพราะว่า ทำมาเยอะสองถังนะครับผมให้นักเรียน แบบที่เหลือก็คือชาวบ้านกินได้เลยนะครับผมเป็นไอติมขอบคุณสายบุญทุกท่านเดี๋ยวผมจะ รายน้ำให้พี่น้องฟังนะครับผ่าน Facebook หรือผ่าน YouTube นะครับผม ผ่าน YouTube นะครับเดี๋ยวรายน้ำ นะครับ เด็กอ๋อ <laughs> เด็กก็ <coughs> แบบ อยู่ได้อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยอุดมสมบูรณ์ อบอุ่นดีนะครับผม ต่อแถวได้กินแล้วเด็กๆทุกคนนะครับผม สาธุบุญน้ำกันพี่น้องนะผมพี่น้องสายบุญทุกท่านเดี๋ยวประกาศรายนามนะครับผมเดี๋ยวจะบอกรายนามสื่อเด้อพี่น้องเด้อว่าผู้ใดร่วมบุญแน่นะครับผม ว่าผู้ใดร่วมบุญแน่นะครับ
เสร็จแล้วไปเข้าแถวนะลูกไปเข้าแถวนะคะ
เด็กเยอะนะพี่น้อง
เสร็จแล้วไปเข้าแถวนะคะ
ไปนั่งที่เด็กๆทานข้าวเมื่อกี้นะคะไปนั่ง
อ่ะเชิญมานั่งที่เดิมมาลูกมานั่งที่เดิม
ขนมจีนจะเป็นผู้ปกครองของเด็กรับประทานนะผมเพราะว่าอาหารกลางวันเด็กมีอยู่แล้วนะครับ สาธุบุญนะพี่น้องเด็กน้อยกับตาหักพี่น้อง
มานี่ลูกหินมาหาคุณไก่ อ้าวมาทางนี้ก้าวก้าวไปไหน ก้าวครับทำไมมาแทรกแถวอย่างนี้
คุณครูอยู่มีมีประมาณสี่ห้าคนนะคุณครูนะครับผม แจกแล้วครับผมเริ่มแจกแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งเรื่อยๆนะครับพี่น้องเบิ้ง เป็นช็อตเป็นช็อตไปนะครับผมสาธุบุญน้ำกันพี่น้องครับผมพี่น้องสายบุญสะพานบุญทุกท่านครับผมขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ นี่คือเป็นอุปกรณ์ที่เขาซื้อด้วยพี่น้อง เป็นชั้นนะครับผม ชั้นนะครับผมนี่ครับผมงบหนึ่งหมื่นบาทนะครับผม นะฮะ นี่พ่อลุง พ่อน้อยนะครับผม มาต่อย น้องเจ อืม นะครับนี่ครับเด็กๆครับ เดี๋ยวจะเราเล็กหน่อยรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับผมแล้วก็เสีย มอบแล้วก็จะมีเงินทุนมอบอีกนะครับแบบ แจกว่าหลายเราพี่น้องคนละยี่สิบบาทนะครับ มันหลายคนพี่น้องเพราะว่าเป็นบุญนี่ก็หมื่นหนึ่งแล้วนี่ครับอันนี้ก็หมื่นหนึ่งแล้วนี่
แต่สั่นอยู่
ช่ำสั้นนี่ก็หมื่นหนึ่งแล้ว อาหารอีกหกพันบาทนะครับผมอาหารแต่อาหารไอติมหกพันบาทนะครับผมพี่น้องนะครับ
ติมด้วยน้ำจีนด้วย
ที่ญาติพี่น้องผู้ปกครองนะครับผม ก็มานะครับ ก็คือของเหลือที่ออกไปกินบ้านได้เลยนะครับ บรรยากาศเดี๋ยวรับมอบนะครับผม แล้วก็มีขนมจีนนะผมนี่ขนมจีนพี่น้องขนมจีนน้ำยานะครับผมขนมจีนน้ำยา นี่ตอนนี้กำลังอบรมเด็กๆอยู่นะครับ
เด็กๆได้กินไอติมไหมคะ ไหนใครไม่ได้กินไอติมมีไหม มีไหมคนไหนไม่ได้กินไอติมมีไหมคะ ไม่มีไหนคนไหนได้กินไอติมยกมือ อร่อยไหมคะลูก อ้าวเด็กๆหันหน้าไปทางผู้ใหญ่ใจดีแล้วขอบคุณพร้อมกัน อ่าหันหน้าไปนะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ่าตบมือตัวเองหน่อยเก่งมาก เก่งไหมคะ เด็กๆเก่งไหมคะลูก ใครใครเอาสองรอบใครเอา ติมสองรอบอุ้ยใครเอาสามรอบ ไม่ก็เอาสามรอบคะ อุ้ย ใครกินหมดเลยทั้งสองทั้งสามรอบยกมือ อุ้ยอยากกินอีกไหมคะ อ่ะคุณครูถามก่อนอยากกินไอติมอีกไหมคะ อ่ะไม่ได้ยินอ่ะ ไม่ได้ยินค่ะ อาจารย์อยากกินอีกเด็กจะเป็นคนยังไงจะเป็นเด็กยังไงคะ เป็นเด็กยังไงคะ เป็นเด็กอะไร เป็นเด็กอะไร เป็นเด็กอะไรคะ พูดไม่เพราะเลยค่ะเป็นเด็กดีต่อมือหนึ่งครั้ง ต่อมือหนึ่งครั้ง ต่อมือหนึ่งครั้ง ต่อมือสองครั้ง อ่ะเอามือวางไว้บนตักช้างน่ารักน่ารักจริงๆอุ้ยน่ารักไหม น่ารักไหมคะ น่ารักได้ใครน่ารักยกมือ อุ้ยน่ารักกันทุกคนเลยเนาะน่ารักกันทุกคนเลย
อันนะครับพี่น้องตอนนี้ก็เสร็จพิธีการเรียบร้อยนะครับผมวันนี้เขาก็เดินทางกลับยโสธรครับผมเตรียมลุยงานต่อนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้การติดตามทินกร ชาแนล พร้อมด้วยทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผมที่ให้การติดตามแม่ต้อย แสงทองฟินแลนด์ แล้วก็ช่างน้อย
ครับ
พาเพลินแม่พามวล
พาเพลินครับช่างน้อยพาเพลินครับผม
พาเพลิน ช่างน้อยพาเพลินนี่พ่อลุง
ครับสวัสดีครับ
อันหนุ่มอุบล คนมักเลาะพี่น้อง ซื้อช่องไหนนี่เดี๋ยว สีผ้าสีให้แล้วเปิดยกพี่น้องเร็วๆนี่แหละเดี๋ยวรออันงบประมาณจากทางไก่กัน
ก็
<laughs> อ่าหนุ่มอุบล
ประมาณจาก ออสเตรเลีย
<laughs> หนุ่มอุบลคนมักเลาะพี่น้องนะครับ มื้อนี้ครับผมขอบคุณสะพานบุญทุกท่านนะครับผม ทีมงาน ไม่ว่าจะเป็นแม่ต้อยพ่อลุงไม่ว่าจะเป็นช่างน้อยนะครับผมที่ร่วมด้วยช่วยกันมามอบขนมจีนน้ำยายี่สิบห้ากิโลนะครับผมแล้วก็ ไอศครีมสองถังนะครับผม มื้อนี้ มามอบให้เด็กๆแบบว่า ก็ก่อนหน้านี้ผมได้มอบเงินแล้วครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ จำนวน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อซื้ออุปกรณ์ อุปกรณ์ใส่ ที่นอนนักเรียนเป็นใส่ของจิปาถะของเด็กหน่อยแล้วพี่น้องกระโปรงกระเป๋าของ สำคัญเด็กหน่อยนะครับเป็นชั้นวางของนะครับผมให้ทุกคนคนละหนึ่งชิ้นนะครับผมเป็นจำนวนเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทก็คือเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทนั่นคุณครูได้ก็คุณครูทุกคนอ่าก็ลงมติกันไปซื้อของให้เด็กหน่อยดีกว่าสินะเพราะว่างบอาหารกลางวันเขามีแล้ว นะครับผมแล้วก็ มีอาหารกลางวันมีขนมจีนน้ำยาแล้วก็มีไอศครีมนะครับผมมามอบให้น้องๆกับเด็กน้อยอบอุ่นนะครับผมเห็นเด็กน้อยมีความสุขแล้วก็มีความสุขครับผม แบ่งปันกันพี่น้องครับผมมีเด็กมีน้อยก็ มอบให้เด็กน้อยถือว่า เด็กน้อยที่ ยังลำบากก็มีพี่น้องเนาะนะครับ เอาพี่น้องคือว่าคลิปนี้เอาบุญมาฝากพี่น้องเบิดสุผู้สุคนผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้ร่ำร่ำรวยๆขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสาธุพี่น้องครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่ดูคลิปจนจบขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับผมขอบคุณที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วย ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผมมือนี้สะพานบุญเขามาสี่คนพี่น้องแต่ว่ารายนามชื่อก็มีน้องแพรรี่น้องกิฟน้องปอนน้องตาลน้องยีน อ่าน้องตาต้าน้องโซฮอตพ่อลุงแม่ต่อยช่างหน่อยนะครับผมที่ร่วมอนุโมทนาบุญ มาครับเฮามือนี้ครับผมที่เป็นอาหารกลางวันของเด็กแล้วก็ สะพานบุญทางไก่พี่น้องก็คือจากกรุงออสเตรเลีย พี่ไก่จากอิตาลีนะครับผมคุณลมจากอุดรธานีนะครับผม อ่ะสาธุบุญนำกันพี่น้องคลิปนี้ คือเสียไว้สำนีคลิปหน้าจังพอกันไหมครับว่าจะเป็นคอนเทนต์ใดนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องรอติดตามนะผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์คลิปนี้เอาไว้สำนีคลิปหน้าจังพอกันไหม สวัสดีครับ